มาดูตลาดหุ้นไทยกันนะคะ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูภาพเมื่อวานกันก่อนนะคะ ช่วงปิดตลาดบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะ ขึ้นมาได้ เก้าจุดหกแปด จุดนะคะคุณผู้ชม ดัชนีปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท แต่ว่าต่างชาติขายสุทธิออกมานะคะ หนึ่งพัน ล้านบาท ส่วนบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านี้ต้องบอกว่าสวนทางกับดาวโจนส์นะคะ หลังจากที่ดาวโจนส์ปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เพราะมีการคาดการณ์กันค่ะว่าเอ๊ะเฟดจะใช้มาตรการ คิว อี สาม หรือเปล่านะคะ บ้านเราเปิดตลาดย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานขึ้นมาแรง เช้าวันนี้เลยมีแรงเทขายเล็กน้อยหรือเปล่านะคะ
ฮะ
ตอนนี้ยืนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดค่ะ ลงไปแล้ว หนึ่งจุดห้าเจ็ด จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายนาทีนี้ สามพันเก้าร้อย ล้านบาทนะคะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์นะคะ ตัวแรก ซี พี เอฟ ขึ้นมา ยี่สิบห้า ตังค์ค่ะ ปตท.ร่วงลงไป สาม บาทนะคะ เอส พี ซี จี ขึ้นมา สี่สิบ ตังค์ Advance กับ Jazz ราคาไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ต้องไปตรวจสอบทิศทางกันดูหน่อยนะครับ เพราะดูเหมือนว่าจะเริ่มหมดแรงวิ่ง ไม่รู้ว่าเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่า อยู่ในสายกับทางด้านของผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบล.ไอร่าคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์นะครับ คุณสมพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ทำไมตลาดหุ้นไทยช่วงเช้านี้เปิดมาแดงแบบนี้คะ
เขาเรียกว่าตลาดไทย SET Index นี้ค่อนข้างจะอินดี้นะครับ
ค่ะ
เขาขึ้นเขาขึ้นเราลงเราลงเราลงก็ขึ้นไม่ไม่ไม่ขึ้นกับใครเลยนะครับวันนี้เอเชียบวกกันเยอะด้วยนะครับบวกกันหมดเลยแต่ของเราก็ก็ก็ลงเพราะว่าวันเมื่อวานเราก็ขึ้นแรงช่วงท้ายด้วยนะครับขึ้นไปถึงเก้าจุด
อืม
นะครับมันก็เลยมีการ take profit นิดนึงแต่สุดท้ายคิดว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆฟื้นขึ้นไปนะครับแนวโน้ม จะคงเป็นไปตามตลาดโลกนิดนึงนะครับ
ค่ะ แนวโน้มนี่คือพักเล็กน้อยก่อนที่จะวิ่งไปต่อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ไปต่อรอบนี้นี่แนวต้านใหญ่ๆที่เท่าไหร่อะคะ
คงต้องดูคืนนี้ด้วยนะครับว่า
อืม
ลุ้นกันมาเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าคืนนี้คงดูว่าเฟดจะพูดยังไงนะครับประเด็นก็คือถ้าต่อ Operation Freeze ออกไปนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ต่อเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับแล้วถ้ามันเป็น ไม่พูดถึง คิว อี สามแล้วยิ่งดีใหญ่เลยนะครับก็จะเป็นสอง step นะครับ
ค่ะ โอกาส
ก็คงต้องลุ้นถ้ามันดีจริงๆนี่ก็คงพันสองร้อยยี่พันสองร้อยยี่สิบหรืออาจจะทำ new high เลยก็ได้ถ้ามี คิว อี สามนะครับ
ค่ะ อย่างนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้คุณสมพงษ์แนะนำยังไงดีคะ
ก็ผมว่ามันก็ยังน่าซื้อนะครับหุ้นกลุ่มพลังงานหุ้นกลุ่ม commodity ก็ราคาคงมาดูราคาพื้นฐานกันนะครับเพราะว่าค่อนข้างถูกมากรวมทั้งนี้มีปันผลมีกำไรมีอะไรตรงนี้ก็ ซื้อแล้วถ้ามันโชคดีคืนนี้เบสถูกเนี่ย ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ตลาดชอบเนี่ยมันก็อาจจะเข้าสู่แรลลี่กันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็คือเรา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 ไม่ได้ไม่ได้เป็นการพนันนะครับก็คือว่าเราซื้อในหุ้นดีๆแล้วก็หวังว่าเผื่อปุ๊บมันอาจจะมีแต่ถ้ามันไม่มีเราก็ยังมีปันผลมีอะไรรองรับอยู่แล้วนะครับ
ครับ เอว่าแต่ว่าคุณสมพงษ์เล่น Twitter เขาบ้างไหมฮะ
อ๋อเล่นครับเล่นครับ
<laughs> มีด้วยนะฮะแหมวัยรุ่นจริงๆคุณสมพงษ์ครับ
ครับ
พอดีตอนนี้
เรามี
ฮะ
มี เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับ
ทั้ง Facebook ทั้ง Twitter เลย
สมพงษ์ แล้วก็เว้นวรรคไอล่าประมาณนี้นะครับ
ฮะพอดีตอนนี้รายการชั่วโมงธุรกิจนะครับกำลังจะก้าวเข้าไปสู่ยุคของโซเชียลทีวีแล้วครับก็มีการเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนทางบ้านเนี่ยส่งคำถามผ่านเข้ามานะครับโดยการติด
ครับ
แฮชแท็ก บิสอาว นะครับอย่างคำถามที่วันนี้ทางบ้านส่งมาคุณสมพงษ์ครับ
ครับผม ครับ
น่าจะเป็นนักลงทุนหน้าใหม่เลยครับเขาถามมาว่ากำลังคิดจะเล่นหุ้นแต่ยังกังวลอยู่สำหรับวิกฤตของยูโรเนี่ยจะส่งผลยังไงตัดสินใจยังไงดีคุณสมพงษ์ครับ
ครับก็อย่างอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าวิกฤตของยูโรเนี่ยมันจริงๆว่ามันเป็นเรื่องจิตวิทยา ไกลตัวจากเราพอสมควรนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่า
อืม
เนื่องจากว่าการลงการเล่นหุ้นเนี่ยเป็นการลงทุนนะครับเพราะถ้าเราลงทุนเนี่ยในหุ้นใหญ่ๆ หุ้นดีๆอย่างบ้านปูเนี่ยลงมาครึ่งหนึ่งแล้วจากเก้าร้อยลงมาเหลือสี่ร้อยเจ็ดสิบ อะไรเงี้ยนะครับปันผลก็มียี่สิบกว่าบาทนะครับหรือ หุ้นใหญ่ๆหุ้นปตทอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมัน มันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับก็ก็ผมว่า ในในภาวะ ไม่แน่นอนอย่างนี้เนี่ยคงต้องเลือกที่จะลงทุนมากกว่าเก็งกำไรนะครับ
อืมก็ยังน่าสนใจอยู่นะฮะแต่ว่าตรงนี้เป็นการลงทุนระยะยาวนิดนึง
ใช่ครับใช่ เพราะอย่างบ้านปูเนี่ยปันผลยี่สิบกว่าบาท
ครับ
ดาวดีเวเดนยิวก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้ว นะครับ
ครับ ครับอีกท่านหนึ่งนะครับถามมาโดยคุณวันชัยนะครับเขาถามว่าตัว บี ที เอส เนี่ยจะถือต่อดีหรือว่าขายดีครับเห็นนิ่งมาแถวๆแปดสิบสตางค์นานพอสมควรแล้วฮะ
ครับ ครับตรงแปดสิบตังค์นี่ก็เป็นเป็นเป็นแนวรับนะครับแล้วก็คิดว่ามันมีสองประเด็นประเด็นบวกก็คือว่าเดี๋ยวเขาจะได้ค่าปรับ นะครับแล้วจ่ายมาเนี่ยก็จะบันทึกเป็นกำไรทันทีนะครับประมาณร้อยกว่าล้านในส่วนของ
อืม
เรื่องฟ้องร้องกทมก็คงคงสู้กันอีกนานนะครับคงคงไม่ใช่เรื่องสั้นๆเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า short term น่าจะ positive แล้วก็มองแนวต้านไว้อยู่ประมาณแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดตังค์แถวๆนั้นนะครับ
ค่ะก็
ถ้าอยากขายนะครับ
ถือต่อได้นะคะ
ครับผม ได้ครับ
ค่ะได้ค่ะคุณสมพงษ์วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณครับสวัสดี
ยินดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะอ่าน่าจะพักก่อนเพื่อที่จะวิ่งขึ้นไปต่อนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเห็น
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย จุดด้วยและดีไม่ดีอาจจะทำนิวไฮด้วยสำหรับภาพตลาดหุ้นไทยเพราะฉะนั้นต้องกำหนดกลยุทธ์ในการตั้งรับให้ดีด้วยสำหรับใครที่ถาม
อืม ฮะ
บี ที เอส เข้ามานะคะนิ่งไว้ที่ แปดสิบ สตางค์มาสักพักหนึ่งแล้วดูเหมือนว่าจะผ่านก็ไม่ผ่านสักทีผ่านไปก็เดี๋ยวก็ลงมาใหม่นะคะแนะนำว่าถือต่อได้นะคะเพราะว่าคุณสมพงษ์มองว่ามีโอกาสไปถึง แปดสิบหก สตางค์เลยทีเดียว
ใจร่มๆไว้ก่อน
อืม
อดทนถือมาตั้งนานแล้วอีกหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะมาดูหุ้นต่างประเทศกันหน่อยนะครับปรับตัวบวกขึ้นได้ทั่วหน้านะครับยกเว้นหุ้นไทยเนี่ยแหละครับเริ่มต้นจากฝั่งสหรัฐดาวโจนส์ขึ้นมา เก้า สิบห้า จุด NASDAQ ขึ้นมา สามสิบสี่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขึ้นมา สิบสาม ส่วนฝั่งยุโรปครับ เอฟ ที เอส อี ขึ้นมา เก้าสิบห้า ซี เอ ซี ห้าสิบเอ็ด ดัค ขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบห้า เพื่อนบ้านย่านเอเชียนะครับ นิเคอิขึ้นมา เจ็ดสิบสี่ สเตรทไทม์สิงคโปร์ขึ้นมา สิบสี่ ฮั่งเส็งขึ้นมา เจ็ดสิบ เวสเทดไต้หวันขึ้นมา สามสิบ คอมโพสิตมะนิลาขึ้นมา สามสิบหก จาการ์ตาอินโดขึ้นมา หก คอมโพสิตมาเลขึ้นมา หนึ่ง คอมโพสิตโซลขึ้นมา ห้า จุดนะครับ
มาดูทิศทางของค่าเงินบาทไทยกันบ้าง เช้านี้เปิดตลาดแนวโน้มอ่อนค่านะคะผู้ชมมาที่ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบสาม สตางค์ถึง ห้าสิบสาม ห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ
ครับ
จากเมื่อวานเย็นปิดไป สามสิบเอ็ดบาทสามสิบสี่ สตางค์ถึง สี่สิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่วนราคาน้ำมันดิบค่ะคุณผู้ชมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะปรากฏว่า ดับเบิลยู ที ไอ ในตลาด ไนเม็กซ์ นะคะราคาเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะขึ้นมาได้เจ็ดสิบหกเซนต์นะคะล่าสุดเนี่ยปิดไปที่ แปดสิบสี่ เหรียญ สาม เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะราคาทองคำค่ะยังคงสวิงตัวไปมานะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในตลาดโคเม็กซ์นั้นราคาทองร่วงลงมาประมาณ สามสี่ เหรียญนะคะล่าสุดเช้านี้ยังคงลงต่ออีกล่าสุดยืนที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะทำให้ราคาของบ้านเราเปิดตลาดเช้านี้ทองร่วงมา หนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสี่พันห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่วนรูปพรรณค่ะรับซื้อ สองหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทขายออก สองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักโฆษณากันสักครู่ก่อนคุณวนัยเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจ
อืม ผู้ประกอบการพลาดไม่ได้นะครับ ขยับเข้ามานั่งใกล้ๆทีวีเลยนะครับ จะพาไปดูซิว่าไฮไลท์ของงาน Manufacturing Expo ปีนี้ มีอะไรรอท่านอยู่บ้างติดตามช่วงหน้าครับ
ค่ะ